องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชะเอม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดดอนชะเอมคัพ ครั้งที่ สิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนชะเอม อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี จัดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดดอนชะเอมคัพ ครั้งที่ สิบสาม รวมพลังสร้างดอนชะเอม ร่วมต้านยาเสพติดโดยจัดขบวนพาเหรดจากหมู่บ้านทั้ง สิบ หมู่บ้าน ในขบวนพาเหรดได้สอดแทรกให้เห็นถึงภัยยาเสพติดจากกลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุข การรำกลองยาวของชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ การรณรงค์ปั่นเพื่อแม่และชมรมจักรยานตำบลดอนชะเอม ซึ่งในพิธีมีนางเพ็ญศรีกลั่นบุตร ปลัดอาวุโสอำเภอท่ามะกาเป็นประธานพิธีกล่าวเปิดการแข่งขัน พร้อมด้วยผู้บริหารท้องถิ่นในอำเภอท่ามะกา และมีนายยศมาไพศาลศิลป์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอนชะเอม ประธานการจัดการแข่งขันกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและพัฒนาการกีฬาของเยาวชนและประชาชนตำบลดอนชะเอม เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หลีกเลี่ยงยาเสพติด การแสดงความสามารถและส่งเสริมสนับสนุนการเข้าแข่งขันในระดับต่างๆ กีฬาที่จัดการแข่งขันมี สี่ ชนิดคือ ฟุตบอล ตะกร้อ เปตอง และกีฬาพื้นบ้าน จากนั้นได้มีพิธีจุดคบเพลิง ซึ่งได้รับเกียรติจากนายวิทิตมาไพศาลศิลป์อดีตนายอำเภอหนองปรือส่งคบเพลิงให้กับตัวแทนนักกีฬาเพื่อนำไปจุดในกระถางคบเพลิง นอกจากนั้นได้มีการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านทุ่งมะกรูด และมอบทุนการศึกษาให้กับนักแสดง โดยมีการแข่งขันฟุตบอลเป็นคู่เปิดสนามโดยทีมผู้นำท้องถิ่นกับผู้นำฝ่ายปกครองค่ะ